อาจารย์คิดไหมวันนั้นวันที่บวชวันนั้นว่าจะอยู่ยาวจนเป็นเจ้าวาดวันนั้น
ไม่ได้คิดอย่างเดียวพูดเลย ตั้งใจไว้แล้วแต่แม้จะสูงสูงสักเท่าไหร่ก็ จะอยู่บ้านก็ไม่ไม่ได้ถนัดอยู่แล้วเพราะเอารัดเอาเปรียบส่วนมากนะ
อืม
ก็บวชดีกว่า
อืม
นะบวชดีกว่าแต่ตอนนั้นพ่อติดคุกอยู่
อืม
แล้วบวชก็ไม่เหมือนคนอื่นบวชเข้าพรรษาในสามรูปนะสองรูปนั้นมีดนตรีทั้งทั้งสองรูปเลยเขามีอ่าน แต่มาภาพที่จริงมาภาพชอบดนตรีมาภาพเล่นได้ดนตรีชอบมากเลย และเดินเครื่องเสียงก็ถือว่าดำได้ตั้งแต่นั้นเลยก็ชอบ
อืม
แต่ตอนที่บวชบอกว่ามันคนละเรื่องกัน
อืม
มันคนละเรื่องกันเราจะไปรับดนตรีเราจะมากินเมามันไม่ใช่ เพราะการบวชคือการสละแล้ว กละซึ่งบ้านซึ่งความสนุกนะบวชให้สงบ คือเราตอบแทนให้พ่อแม่หรือพ่อแม่ตอบแทนเรา อาตมาคิดอีกคิดไม่เหมือนใคร คิดไปวันอีกพอคิดแล้วก็ คนอื่นเราไม่สนใจแต่ก็บอกแม่แม่แม่พามาแม่พามันมาวันแรกใช่ไหมหนุ่มเดยโดยคนโดยใสเกลือลูกจะหิวตอนเย็น
อ๋อ
ก็เลยพอวันแรกไม่ว่าอะไรพอวันที่สองก็บอกแม่เลย
อ่าฮะ
แม่ไม่ต้องแล้ว
อ่า
แต่ถ้าคนอื่นถวายเอา
อืม
แต่แม่ไม่ต้องแล้ว ผมบวชให้แม่นี่ไม่ใช่แม่มาเป็นภาระกับผมอีก ผมเลยต้องตอบแทน แม้แต่ข้าวบิณฑบาตให้แม่กินก่อนก็ยังได้เลยดูในประวัติพระพุทธศาสนาเลย เออไม่ใช่พ่อแม่มาตอบแทนเรายิ่งกว่าตอนที่อยู่ที่บ้านอีกเอาลูกคนนั้นเอาแม่ซื้อบุหรี่มาให้สักซอง เพื่อนมาเต็มเลยหน้ากุฏิแล้วก็มาทำไม
อืม
มาพึ่งอาศัยโดยวัตถุ
อืม
โดยของกิน และเราไม่มีอาวุธที่จะให้หลักธรรมกับเขาเลย ก็สูบบุหรี่น้ำจากาแฟอยู่แบบนั้นแล้วแล้วมันแล้วบวชอะไรอีกมันบวชได้อะไร ก็เลยทำเป็นตัวอย่างอะไรได้เยอะตั้งแต่นั้นนะ คือแม่เนี่ย แกมีความสุขมากเลยตอนนั้นแต่พ่อนี่ ยังติดคุกอยู่ นะมาพาก็คิดอยู่ตลอดว่า ทำไงต้องไปเทศให้พ่อฟังในในเรือนจำไม่ได้นะ ได้ไปจริงๆเลย เราไปเรียนจ้างกลเรานึกว่าเขาเล่นกล ตอนนั้นนะนะคือมันชอบมามันยังชอบอยู่ไอ้ตอนนั้นนะนะ
เล่นกลคือการแสดงอะนะนะ
เออการแสดงอะไรที่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนกับหมออะไรบูอะไรแบบนั้นอะไรเราว่าต้องแบบนั้นอะไร
อ๋อช่างกล อ๋อแต่ไปถึงไม่ใช่
มันไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ก็เริ่มรู้อะไรหลายอย่างนะเหมือนกับว่าตอนนั้นตอนก่อนตอนที่เราก่อนจะบวชเราก็ไสยศาสตร์เก่งเลยนะ แต่พอบวชได้นักธรรมชั้นตรีนี่เริ่มเลยเปลี่ยน
อืม
หมดเลย
อืม
จากคาถางาคมจากภาษาขอมไม่รู้มันไปไหนหมดเอาหลักธรรมนักธรรมชั้นตรีมันเป็นเบื้องต้น ของการปฏิบัตินักธรรมชั้นตรีสุดยอดนะ
เสมอ
มันเป็นหลักธรรมที่สามารถใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนักธรรมชั้นตรีตอนนั้นวัดเรามาลำดับวัดใหม่
ครับผม
เพราะว่าวัดตอนนั้นข้างในนี่อู้สเปสปะเลยแม้แต่พระสงฆ์ก็สเปสปะ แม้แต่ผู้ที่เข้ามาบวชก็สเปสปะมั่วไปทั้งหมดเลย
อืม
แล้วนอนบางทีนอนคิดกลางคืนน้ำตาไหลนะว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไร
อืม
นะแต่ว่าตอนนั้นที่นักธรรมโทซีเราอยู่วัดเขาโปกเปลง
อ่าอ่า
วัดเขาโปกเปลงก็ตอนนั้นพัฒนารู้สึกว่าจะเด่นกว่าที่นี่ ไอ้นุเด่นนำเลยเจ้าวาดเราเราเป็นรองพรรษาที่ห้าก็ตั้งรองเจ้านะเจ้าวาดเลยก็ตั้งให้เอง แล้วเจ้าวาดก็เราเราเป็นกอของท่านต้องกระดุกกระดิกท่านเป็นหัวคอนี่สำคัญมากเลยต้องกระดุกกระดิกให้ท่านต้องต้องยกท่านขึ้น แล้วเราต้องทำงานให้ท่าน ท่านทำอะไรเราก็ทำอย่างนั้นนะเราทำโน่นทำนี่พัฒนาไปเรื่อยๆจนว่ามันขยับขึ้นอะไรหลายอย่างได้นักธรรมเอกจากวัดเขาโลกเพลง
อืม
แต่พอทำไปสักพักหนึ่งความเจริญของวัดมันตอนนั้นเจริญมาก ทีนี้ก็คิดหมายว่า น่าจะออกตัวแล้ว นะทีนี้ทีนี้ตอนนั้นร้างอยู่ประมาณ สองปี
ล้างนี่คือไม่มีพระเลย
เขาไม่เอาใครเป็นเจ้าวาดเขารออาตมาก็อยู่ที่นี่พออยู่แล้วมันหลายอย่างที่มัน มองแล้วมันเออเรารักษาการแล้วเราไม่พัฒนาแล้วเราเป็นทำไมอีก เพราะว่าที่นี่ที่จริงเป็นที่หลุมทรัพย์เลย วัดลานเซ่นะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในมันเป็น ศูนย์กลางของชุมชนเลย มาบ้ามาดูหลายหลายดูอยู่นานแล้วก็ปรับปรุง หลายๆอย่างนะและตอนที่ปรับปรุงก็ ไม่ได้ตามเอินเอินเอินที่กรรมการเลยเราก็ เอาจาก เอินสะสมหรือโยมพัฒนาถวายโดยตรง
อืม
แล้วไม่ถามเลยนะแล้วก็มีคนมาถามอีกว่าทำไมท่านไม่ถาม เอินอยู่ตรงโน้นเอินตรงนี้บอกไม่ถ้าไปถามเดี๋ยวมันมีปัญหาจนบัดนี้ต่อทำด้วยตัวเองทั้งหมดเลย
อ่า
พอหลังจากนั้นก็มันไม่มีกรรมการเลย
อ่า
พอไม่มีกรรมการเขาสงสัยเลยทีนี้ เออ คนที่เคยถือคนที่นั้นวัดอยู่ก็ก็เลยไม่พอใจไปเรื่อยๆ พอไม่พอใจเรื่อยก็ไปบอกทางหูโน้นหูฝั่งโน้นหูฝั่งนี้อ่าในสิ่งที่ไม่ดีทีนี้เราก็สู้เลยทีนี้ แต่การสู้ไม่ได้เอาอาวุธภายนอก
อืม
เลยตัวเองเริ่มเหนื่อยตั้งแต่นั้นเลย
อืม
เหนื่อยมากด้วย พัฒนาทุกเรื่องไม่ว่าการสร้างคนคนสร้างวัดมาตลอดเลยเพราะว่าเราต้องมีทีมงาน เราก็ตั้งสถานีวิทยุ
อ่า
เพราะว่า ทางสถานีวิทยุนี่ มันต้องลงทุนเยอะเหมือนกัน และที่จริงคนงานที่นี่เยอะนะแต่เราไม่ไม่ใช้คำว่าคนงานไม่ใช้คำว่าลูกจ้าง
อ่าครับผม
ลูกของเราเอง ที่จริงเป็นลูกจ้าง
อืม
เราใช้เขามาดูแล ใช้เขาขับรถ
อืม
จ้างให้กลุ่มเสียง ความรู้สึกทุกคนที่มาทำงานเช่นหมอน้ำอ้อยนี่ไม่เคยได้เงินเดือนจากวัดนะ บำรุงสถานีวิทยุทุกเดือน
ท่านจะให้ชอบให้ความรู้ให้การศึกษา คือที่นี่สถานีวิทยุวัดลานแซะค่ะ ท่านจะเป็นจะมอบทุนให้ โรงเรียน
อืม
โรงเรียนแล้วก็ที่วัดลานแซะก็จะมีโรงเรียนผู้สูงอายุด้วยค่ะ
อ่าครับผม
แล้วก็มีโรงเรียนอะไรกศนที่ท่านว่าใช่ไหมคะค่ะ
อ่าใช่ใช่
นั่นนะค่ะก็มีแล้วตัวเองหมอน้อยก็เรียนที่นี่ค่ะ
เรียนเรียนอันไหนในส่วนของ
เรียนโรงเรียนผู้สูงอายุด้วยค่ะ
อ๋อเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุเรียนอะไรบ้างครับ
ที่ที่จริงงานตำบลเองต้องต้องเรียนของตำบลเองนะ
อ่า
ของตำบลเองแต่ว่าตัวเองต้องมาเรียนที่ตำบลนา นากายาอะค่ะ
อ๋อ
ท่านพระครูฝากให้พระครูฝากให้เรียนที่นี่เพราะว่าได้เอาเราทำเวลามีอะไรท่านพระครูบอกว่ามารายงานท่านพระครูได้อะค่ะท่านจะเป็นพระที่พัฒนาแล้วก็เวลาไปไหนเวลาไปไหนนะคะจะเอาสิ่งที่ดีๆมามาที่วัดลานแซะค่ะ
อืม อืมเป้าหมายคือใครอะคนฟังของพระอาจารย์ตอนนั้นอะเป็นเป้าหมายคนที่จะฟังวิทยุตัวเนี้ย
นะ หนึ่งผู้สูงอายุ
อ่าฮะ
สองคนที่อยู่ไกลวัด สามคนพิการ
อืม
แต่หูได้ยิน
อ๋อ
ไปไหนไม่ได้ไปวัดไม่ได้
ติด ติดเตียงอะไรเงี้ย
ใช่ ตอนนั้น คือสร้างเด็กสร้างอะไรนะอนุบาลตอนนั้นกศนก็สร้างขึ้นมาเองเหมือนกันเด็กที่ไม่จบป หก หรือไม่จบม มสามสนเป็นสาขาคนคนแต่เราทำขึ้นมาเองแต่ให้เป็นสาขาของคนกันหนุน
ครับผม
เวลาจบม หกก็เขาจะเป็นเรื่องก็เรื่องของเขาแต่ว่าเราก็เราปลีทั้งหมดเลย
ก็คือเราจัดการให้
เราจัดการปลีทุกเรื่องไม่เก็บค่าอะไรต่างค่าไฟค่าไม่เก็บทุกเรื่องเลย ถ้าเราคนเห็นพระเห็นแก่ตัวเราจะหยุดเลยเพราะมันไม่ได้อะไรเลย เงินก็ไม่ได้กลับมาเราต้องดูแลค่าน้ำค่าไฟต้องเดือนแต่ถ้าเราคิดว่าเราเลิกนานแล้ว
ใช่ไง
พอเรายังอายุเขาว่าเรารวย แต่เขาคนหลังเขาได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยที่มัน มันบันดาลใจเรา ต่อสู้มาหลายอย่างเขาไม่รู้ว่าเราเป็นหนี้
เขาก็มองว่าพระอาจารย์สร้างนู่นนี่นั่นก็ต้องมีตังค์
มันเลยก็ว่าเราสร้างที่ท่านสร้างท่านต้องมีและที่จริงไม่ได้มีเลย
เออ มันก็คือกันมาเวียนไปออกเวียนมาออก
มันเวียนไปเอาหลุมไม่เรากองไว้สามหลุมใช่ไหมอ่ากองนี้สถานีวิทยุ
อ่า
กองนี้เอินค่ากระแสไฟฟ้า
อ๋อ
กองนี้เอินวัดกองนี้อานศพ
อืม
เนี่ยเราจะกองไว้เลยแต่เราบริหารของเราเอากองนี้เรายืมจากกองนี้แล้วก็มาใส่กองนี้คนมันค่าวัดน้อยจังเลย เรามาอยู่มันคนไม่ค่อยเข้า เราแบบนี้ดีกว่าขอวิทยุเป็นสื่อดีกว่านี่สร้างวิทยุสร้างคนได้เยอะนะโยม เรื่องสถานีวิทยุมันมันเป็นส่วนหนึ่ง สถานีมันเป็นกำลังใจเข้าถึงมันเป็นกำลังใจ
อ่า
ในส่วน ที่คนอะไรคนเราขาดอะไรหลายอย่างมันเป็นกำลังใจ
อ่าฮะ
อาจจะขาดความสุขอาจจะขาดการคนดูแล อาจจะมีการคนขาดคนช่วยเหลือ
อ่า อ่า
เนี่ย แล้วเอาคนที่นั้นก็ก็ก็ไปใส่ คนที่ลำบาก
อืม
คือสถานีมันจะเวียนได้ทั้งหมดเลย
อืม
โดยที่บางบางครั้งเราเองเป็นผู้ให้หลักธรรมไปคนที่ลำบากใจก็ได้ธรรมะไปคนที่ได้หลับลำลำลำบากกายคนที่มีฐานะก็จะเอาไปใส่คนที่ลำบากกาย
มันก็เป็นสะพานบุญได้
เออเป็นสะพานบุญไปเลยมันเป็นการหมุนเวียน ของมันเองมันก็จะไปเติมเหมือนเราบอกว่ามันจะไปเติมตรงนั้นมันจะไปเติมตรงนี้มันจะไปเติมของมันเอง
เติม
โดยใช้เสียงนี้ออกไป
เติมเต็มซึ่งกันและกัน
อ่าใช่
มันผมมองว่ามันด้วยความที่มันที่มันแผ่อยู่ในอนูเนี่ยมันคือความเมตตา
อ่านั่นนะเออทำทุกอย่างมาหมดแล้วก็เป็นเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่คนอื่นเอาไปทำได้เยอะเลยพอหลังจากนั้นมาป้าเองก็
อ่า
อยากให้ฐานที่นี่มันมันมันเข้มแข็ง อยากให้ฐานทัพมันเข้มแข็ง เออเราก็ รับผิดชอบเช่นส่วนมากการเผยแผ่นี้ อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วแต่ด้านอาการสถานที่เราต้องปรับปรุงอยู่ตลอด
อ่าใช่ อ่า
คือต้องต้องปรับปรุงเพราะเพราะเราต้องใช้อาการสถานที่ ต้องใช้กับเด็กอนุบาล ต้องใช้กับนักเรียน ต้องใช้กับองค์กรต่างๆและเดี๋ยวนี้ไปถึงพระแล้ว ที่ที่ผ่านมาวิปัสสนาจารย์ของภาคสิบแปดพัทลุงไม่เคยมีเลย
อ่า ครับผม
คือส่วนมากวัดลานแซะเป็นเป็นด้านสาธารณสงเคราะห์เป็นการเอื้อเฟื้อเป็นการโดยที่ไม่ต้องมีงบประมาณมาที่นี่ก็ได้ ถ้าไม่มีงบประมาณมาใช้วัดลานแซะได้เลย เราต้องแบกรับภาระเองทั้งหมดตอนนี้
อืม
เราได้ระดับปีที่แล้ววัดประชารัฐ มาอยู่ที่วัดลานแซะอีกแล้ว วัดประชา รัฐ สร้างสุข
อืม
ที่จริงก็คือบวรนั่นเอง
ใช่
เริ่มจากวัด
อืม
แต่หมู่บ้านรักษาศีลห้าเริ่มจากบ้าน
อืม
นี่ปีนี้ก็ได้อันดับหนึ่งเหมือนกันล่ะเรา
อืม
แล้วเราก็บอกว่าทำไมไม่โยนไปให้จังหวัดอื่นวัดอื่นบ้างวัดประชารัฐทำไมต้องโยนแล้วก็พูดตรงกันเลยว่าวัดลานแซะเป็นวัดที่พร้อม แล้วทำไมที่อื่นยังไม่พร้อม วัดสร้างมาสี่ร้อยปีแล้วมันจะพร้อมวันไหนอะ สร้างมาสี่ร้อยปีบางวัดห้าร้อยปีแล้วจะจะพร้อมวันไหน วัดประประชารัฐนี่วัดนี่ก็คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่คือพระ
อ่า คือพระอาจารย์พระอาจารย์แหละ
คือท่านและท่านและก็พระสงฆ์ทุกรูป
อ่า อ่าฮะ
เออแล้วก็ประชาก็คือญาติโยมเราดึงญาติโยมให้มาวัดหรือ วัดนี่ต้องเข้าหาโยม เดี๋ยวนี้ไม่ต้องให้โยมเข้าวัดอย่างเดียววัดต้องไปหาโยมด้วย
อืมอืมใช่ครับ
แล้วการหาโยมต้องหาวิธีให้ได้หนึ่งวิทยุของเรามีอยู่แล้ว
อ่า
แต่ถ้าเรามีจังหวะมีโอกาสเข้าไปเยี่ยมคนแก่บ้างผู้สูงอายุที่ไปให้ถึงเลย ไปถึงได้ไปครั้งเดียวเหมือนกับไปสิบปีเลย เหมือนกับเราไปต่อกันสิบปีเลย ไปที่โยมนอนป่วยจะทาโอ้ทันมาวะบาน โอ้ทันโลกโจบมา อุ้ย คำนั้นได้ยินเราเหมือนกับว่าตัวลอยเลย เราไม่ได้อะไรเลยไปถึงเพราะว่าฐานมา เขาดีใจท่านวัดไปหาบ้าน เนี่ยบางครั้งวัดต้องไปหานะ อย่าไปหาตอนบิณฑบาตอย่างเดียวไม่ได้อันคือไปเอา
อืม
เดี๋ยวนี้ความคิดการไปบิณฑบาตเป็นการไปเอาไม่ใช่ไปง่ายโยมการบิณฑบาตคือการไปโปรดเขาว่าก็ลำบากเราไปดูก็เป็นอะไรบ้าง ได้มาแล้วเราไปเห็นจุดของเขาถ้าก็ลำบากที่เราได้มา
เราก็คืนเขาบ้าง
เรา เราคืนให้เขาบ้างหรือเราใส่บาตรไปก็ได้เคยนึกถึงยายคนหนึ่งนะท่านท่านไปวัดประจำเลย แล้วคนอื่นที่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 ไปวัดส่วนมากก็จะได้เอาไปให้ลูกหลานใช่ไหม แต่ว่ายายคนนี้แก หลานถามถามทุกครั้งว่า ยายได้อะไรบ้างไปวัดนะ เราไม่เคยเห็นเลย แต่ยายคนนี้แกไปวัดทุกครั้งไม่เคยได้อะไรกลับไปเลย ถือกระจาดไป บางทีก็ปากระจาดเปล่ากลับบ้าน ลูกหลานเราไม่เห็นเลยทำไมยายไม่เอามาบ้างไม่ได้เห็นแล้วไปทำไมเอาไปให้พระทำไมแต่ทำไมไม่ได้มาเลย ยายก็ตอบไม่ถูก แกตอบไม่ถูกไม่รู้แกตอบแต่แกบอกว่า ยายได้ คือความรู้สึกแต่หลานเด็กรุ่นรุ่นนี้รุ่นนั้นเด็กมันอาจจะไม่รู้ต้องอธิบายเขา แต่ว่ายายได้นะหลานนะ
อืม
ยายได้ ไหนไหนได้ยังไงไม่ไม่เห็นเลย ของกินก็ไม่มีอะไรเขาแต่แต่บอกยายได้นะเดี๋ยวยายยายจะทำให้ดู กระจาดใบนั้นเนี่ยเอาไป ไปจมลงในน้ำ แต่ลุกขึ้นแต่พอจับขึ้นมาแต่มันไม่ได้น้ำแต่มันเกิดความเย็น ความเย็นความอบอุ่นความชุ่มฉ่ำเมื่อถูกกระทบความเย็นรู้สึกมันจิตใจมันดีความรู้สึกต่างๆของลูกหลานก็เหมือนกันยายที่จริงเขาไม่ได้มีทรัพย์สมบัติให้กับหลานหรอกแต่ว่า บางอย่างที่มันเป็นทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการพูดของยายการให้ธรรมะแก่ลูกหลาน มันเอาใช้ได้ตลอดชีวิต